ปวดเหี่ยวย่างแห้ง
สวัสดีครับฮอดแล้วฮอดแล้ว <laughs> ฮอดใส่ฮะ
เอาเปิดได้ไหนเนี่ย
เอาครับฮอดแล้วครับ ไปหา มองนอนมองปลุกเปกันก่อนครับ
ก็อาบน้ำขึ้นลำห้วย
ท้องฟ้าสดใสครับ ไปหาที่รับที่นอนก่อน มีวัดอยู่ใกล้ๆครับอาจสิย่างไปเบิ่งวัดครับผม หาจกข้าวซะก่อนครับ พอดีมาฮอดกินข้าวเที่ยงเลยครับ โอ้จันตาย
เขา
โอ้
<laughs> พ่อกับลูก
ย มันจะอิ่มหรือจันหนุ่มนี่
<laughs> อิ่มครับอัดอัดแน่นนี่อิ่ม
โอ้ย อัดไปเลยกับอิ่มเลย
<laughs> เดี๋ยวครับจกข้าวก่อน อืม
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
มันไม่ใช่นั่นยายนั่นแล้วยังตรงลงเลย บ้องเสียมีหกจะมือเลย โอ้ยมันก็ได้ก็ยังก็คอยแล้วก็คอยคนหอยแก
เป้าหมายของเราอยู่โน่นครับวัดครับ ครับอาจารย์สว่างครับ แม่ยายดูกำลังย่างไปครับ เดี๋ยวผมก็สิ ไปหาแนวกินซะก่อนครับ เพราะว่าข้าวเช้าก็ รู้สึกว่าจะยังไม่ได้กินนะครับก็เลยสิหาแนวกินซะก่อนครับจกข้าวแล้วเมื่อกี้ อำเภอลำปลายมาศ ข้างๆเทศบาลใหม่ ติดถนนเส้นลำปลายมาศบุรีรัมย์ พอกันแน่นอนครับตอนแรก สอดแจ้งครับสอดแจ้ง ได้ลูกชิ้นทอดครับพี่น้อง ร้านค้าลายอยู่ครับแต่ว่ายังพอพากันตั้งครับเพราะว่าเพิ่งมาฮอดกัน มีส้มตำด้วยครับ แต่เงินมีน้อยครับเหลือเงินอยู่ห้าสิบบาท ซื้อแค่ลูกชิ้น
อันแค่จับในมาถือไปไปคมกันเดี๋ยวเปิดเป็นยานมูเรียบเลยเนาะ
อืม
บ่เป็นแนวลาหมายถึงว่าราคาที่ก่อนมาจับนักยาน มันโง่ไปมันก็หน่อย
ได้ลูกชิ้นครับยังหาทีมงานก่อนวันนี้ หากันบ่เห็นแต่ทีแรกครับ พอแล้วครับพอแล้วครับ อาจารย์ใจกับอาจารย์งาครับพอแล้ว สองคน นี่ยังมากินเนาะ มีแนวกินบ่
ผมมีครับว่าจะกินน้ำจานหนุ่มนี่แหละ
เนี่ยซื้อมาอยู่ลูกชิ้นลายหน่วยอยู่
มามามันมีเข่าครับ
หน่วยละคำ เอาครับพิกัดของเราอยู่วัด วัดป่าชนประทาน หากันพ่อแล้วครับอยู่ใต้ถังน้ำประปา ข้างน้อง <laughs> ข้างน้องสะ หามองผูกเปก่อนครับบัดนี้ บรรยากาศนอกวัดครับมีสระบัว พูนครับเวทีเราอยู่พูน
กินน้ำไม่ได้
<laughs> เอาครับเอามุงนี้แหละครับมันได้ เพราะว่าเป็นครึมๆต้องหาชายค่า ยามฝนตก ได้หยอกพลหน่วย
เอาไปซื้อตำส้มนี่เอาไปซื้อตำส้มนี่
มา
สัตว์
ชาติได้ชาติก็นอนอยู่
หมอ
โอ้ชาติอีกคนละชาติ
สัตว์มันที่ไปเรื่องเป็นโปรโมเตอร์ไงเราเสมอ
ชาติสอง
เออจัดจ้างเดียวเนาะเขาที่นี่
จึ๊บ บอกรหัสบอกรหัสแหนมบอกพญาเชฟบุตร
เอาอีกแล้วศูนย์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 เก้าเก้าเก้า
มาแล้วมาแล้ว
ไปแก้
ไปเลี้ยวขวา
ไปแก้เขาเด้อ
ขวาเลี้ยวขวา
เขาไปดึงกระเป๋าอ่ะ
อืม
แก่ข้าวเหรอ
เก่งโบแม่นสิแห่งสีนักกว่าเก่าบ่ <laughs> ดึงกระเป๋าขาด เอาครับเอาครับตุ้มโฮมตุ้มโฮม
ท่านอุ่น น้อง
ขนาดสดใส
เนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวไปเนี่ยมองไอ้อาจารย์อาจารย์วิเชียรนั่งนู่นน่ะ
ยายมองก่อนครับ
ไม่เป่า
ย้อนแสงแน่ต้องมาทางนี้
โอ้ยเด็กคุณก็เข้าใจนะ
โอเคโอเค เข้าบ้านแล้วจัดเต็มถังเลย
พูดตั้งกัน
โอ้
กินมาพูดกันเลย
คือคืนขนาด
คอยว่าจิเราแล้วมันเกิน บ่เหลา
สองแนวกินก่อนครับ
มันอีกเขาว่าแล้วนะเอาเก็บน้ำไปก็
เดี๋ยวกูจะโพสต์ได้มึงบอก
โอ้สต็อปกล้องก่อนครับมาเพิ่มกลับมาเพิ่ม
หมูเด้ หมูมาแต่
โอ้จานชาติสองซะนี่
หมูนั่นไหม
<laughs>
ไม่ได้เอาเลยอาจารย์
ไม่ได้เอาในผมใหม่จัดในหัว
มาครับตุ้มโฮมกัน
ขนาดไม่จะมา
ผมเทเอาอยู่ไหม
อาจารย์นะ
อาจารย์บวชถือขึ้นกดอยู่ไหม
เอาครับมามามากินน้ำกัน
มือต่ำเขาเยอะงานแล้วอย่างว่าบ่ายโมงแล้ว
ชิมลูกชิ้นก่อน
เที่ยงกว่า
เที่ยงแล้วตอนนี้
มันบอกไง
ผู้ใดสิมาเล่นน้ำว่าอาจารย์ชาติตอนแรกผู้ใดสิมาก็มาแม่นบ่
มาเลยครับ
อืม
เดี๋ยวเบิ่งไลฟ์สดเด้อเมื่อคืนน่ะ
หอดบ้านหอดตองแล้ว อุ่นใจแล้ว
ใช่ให้บอกให้ปอมเบิ่งไลฟ์สดเด้อแรง
ไม่ได้แก๊กเดียว
ข่อยบ่มีหยังไงข่อยนั่งหัวแล้วข่อยเบิ่งไลฟ์สดอยู่ก็ไอ้เจ๊มาเมื่อคืนน่ะ
ห้าม
ตาอีดอืดอีดอืดอีดอืดเยอะ
ร้อยขึ้นที่แปดผลอย่างดี
อีหยัง
แล้วกูคือไป
เด้อครับกินข้าวมาเด้อครับเออ
แค่ละหมื่นสองหมื่น
มันรวยจะได้เหรอ
เกี่ยวกัน
นี่ครับลูกชิ้นยังเหลือไม้นึงครับพี่น้องมามากินข้าวนำกัน
แล้วพ่อเฮ็ดให้สุแนวแหม
อืมลูกชิ้น
ร้านเสริมสวยก็เฮ็ดให้เงินผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านก็มี
ไม้ละห้าบาทไปแล้วครับนี่นี่ลูกชิ้นทอด
ก็ได้ค่าเส้น
อืมอืมแซ่บครับแซ่บ
พันเดียว
ลูกชิ้นลูกชิ้น
มาหมื่นห้าบ่ลง
ว้ายตกซ้ำครับ
หาหานะเมื่อเกี่ยวนั่นน่ะแต่ว่าต้องใส่เบิร์ด
อ๋อเก็บเก็บเก็บ
หานั่นดอกเขานำไปด้วย
ลูกชิ้นแพงครับอืม
พอไม่น้อยจ้ะ
อืมผักก็มีแก้มครับ
ใช้เงินเกินตัวใหญ่เลย
อืม
มันต้องมีอาจารย์มันเป็นตัวพ่อ
เดือนผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านผมจะพันแล้วหกพันเจ็ดพันดิ
อืมแซ่บแซ่บ กินข้าวอิ่มแล้วก็พากันรับกันนอนครับพักผ่อนครับวันนี้อืมทั้งทั้งนอกปลูกไปนอนครับทั้งในอืมอาจารย์ใจ อาจารย์วิเชียนผมละมองนี้ครับนี่ได้ได้ที่เหมาะเจาะเลยทีเดียวครับ นี่มีพัดลมน้ำพัดลมใหญ่ต้องแรงพอกันเด้อครับ รับไปมากสอดแจ้งครับสอดแจ้ง
นี่ก่อนหมอลำก็หมอลำมัวมัวยูคิวแต่เออน่ะเจ้าแค่ปล่อยไปเอาเลย